มันทะลักออกมา แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมครับ
แช่ตู้เย็นประมาณสองถึงสามชั่วโมง
ให้มันแบบ ให้มันเซ็ตตัว
ก่อนที่จะรับประทาน
เฮ้ยใช่อืมอืมก็พออยู่นะ
พอไหม
อืมตัวเติมเน้นเยอะๆเลย
ว่าพอ
เติมแน่นๆเลย
อันไหนเบาๆอ่ะจะอะไรของตัวนี่มันจะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วพอดีเลยดีเดะ
เหรอ เอาให้หมดไปเลย
ตัวถือนี้ไหมถือไว้อย่างนี้
อืม เฮ้ย มันก็แข็งอยู่นะตัว
อะไรแข็ง
เปลือกมันอะก็กรอบแข็งหมายถึงว่าอยู่ตัว
อืมอืม
ไม่ยุบอะ
อืม
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้คุณยายแล้วเหรอ
เขาแช่เย็นอยู่
อืม
ให้คุณยายอันนี้เบานิดนึง
อันนี้ก็ไปแช่เย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ติ้ง
อันไหนเบา
ไออันนี้เบา
เติมอีกที รูดเข้าไปให้หมด
<laughs> ของอันโคตรหนัก
อันฝั่งนี้ของนิวนิวเติมไส้เยอะ
อืมไม่เป็นไรเอ้ยอันนี้หนักอึ้งเลย
อืม อันนี้จะตัวจะแตกอยู่แล้วข้างในมันแบบอ้อ
เอาน้ำหนักมาชั่งดีมันไม่เหมือนกันแน่เนี่ย
เออ ไม่เหมือนหรอก เออ แล้วทีนี้ถ้าสมมติเวลาทำขายเราต้องชั่งเนาะ
คือก็ต้องให้มันปิ้นออกมา ให้มันปิ้นออกมาแล้วเก็บทีเดียว มันก็ค่อยบีบ
หมายถึงบีบให้มันปิ้นออกมา
เออบีบให้ปิ้นออกมา ก็คือให้เต็มอ่ะบีบให้เต็ม
เออ
ใช่นะถ่ายรูปไหมถ่ายยัง
ถ่ายตอนก่อนบีบแล้วไม่เป็นไร มันไม่รู้หรอกว่ามีไส้หรือไม่มีไส้ ตัวนั่งคุยไปก่อน ต้องฟรีซไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องฟีดให้เราห้องธรรมดาพอ
Yeah very good.
หกพันห้าขอบคุณค่ะ
ขอขอแคปไว้เป็นที่ระลึกได้ไหม หนึ่งสองสามยิ้มทุกคนหนึ่งสองสามหกพันห้าโอ้ my god ทำอะไรกันเยอะแยะ
ไปเก็บเรียบเข้าปากชิ้นใช่เมื่อกี้
ผมอยากกินเองครับ
อู
ผมอยากกินเองทำกินเองครับ
คนที่ล้างก็คือช้าง
ไปล้างจานไป เอาไปล้างให้เรียบร้อยนะ ไอ้หนู นะ
ฝากด้วยนะคะ
เออ ไปล้าง ไปล้างให้เรียบร้อย ทำเอ่อวานิลาชูครีมครับ อยู่ที่ไทยแล้ว อยู่ที่ไทยแล้ว ทำไมต้องยิ้มโออ่านไม่ทัน อืม มันจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
หกพันแปดแล้ว
หมื่นหนึ่ง
ชูครีมหวานมากไหมเอ่อลดหวานครับลดลดความหวานลงแต่แต่สำหรับผมผมกินแล้วมันไม่หวานนะ อืมไม่ไม่ไม่หวานเลยอะ อยู่ไทยนานไหมอยู่อยู่ตลอดแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่ไทยแล้วครับ คนดูเยอะมากใช่ มีขนมอื่นไหมก็
ให้ทำอะไร
ทำได้ทุกขนมอะ พี่นาวเขาเรียนจบแล้ว
ขอ ขอ ขอหนึ่งหมื่น ขอหนึ่งหมื่นทำอะไรดี
อืม คุกกี้คุกกี้อืมเมื่อกี้ก็มีคุกกี้นะในในชูครีมอะครับแต่เราเอาเอาทำเป็นคุกกี้ไปวางบนแป้งของเปลือกมันใช่ไหมครับแล้วก็เอาตัวเปลือกมันกับคุกกี้อบพร้อมกันพอมันสุกเนี่ยคุกกี้มันก็จะละลายแล้วก็เคลือบตัวชูครีมมันก็จะเป็นแบบ เป็นจุดๆๆๆอยู่ที่ที่เปลือกชูครีมอะเห็นไหมครับ นั่นแหละ อืมเพราะปกติ ชูครีมมันก็จะแบบเปลือกนิ่มๆเหมือนเหมือนเอแคลร์ใช่ไหม เออมันมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้เราทำแบบว่า เออใส่คุกกี้เพิ่มเข้าไปข้างบนเพื่อให้ให้ ข้างบนมันมันคงตัวมากขึ้นไม่อยากให้มันยุบลงไป เชฟเขาเป็นคนคิดแน่นอนอยู่แล้วผมไม่ได้เป็นคนคิด อืม เพราะผมไม่รู้ผมมีหน้าที่กินอย่างเดียว อยากได้ลูกตาลเป็นส่วนผสมว้าว ขอบคุณครับ ขายลูกตาลเหรอฮะ สวัสดีครับ ทำไมมีข่าวเลิกกันไม่เคยมีนะครับ ไม่เคยมีข่าวเลิกกันนะฮะ อืม ทำกี่วันแล้วคะก็วันนี้วันที่สามครับลองทำไปเรื่อยๆสามวันติดกันแหละ กรดไหลย้อนทานได้ไหม ไม่รู้ว่ะแต่ผมก็เป็นนะผมก็เป็นกรดไหลย้อนนะ ยังครับไม่มีแผนแต่งงานเค้กมะพร้าวอ๋อ เชฟเขาก็ชอบเค้กมะพร้าวครับ แต่ยังไม่ได้ทำ ที่บ้านเฉาะเองตาลหวานมากอ๋อครับ แน่นหน้าอกอันอาจจะต้องแบบทานยาไหม ผมแนะนำว่าไปหาหมอรักษากรดไหลย้อนให้หายก่อนดีกว่าครับ เนอะ ไปหาหมอรักษากรดไหลย้อนให้หายก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยว่ากันอาจจะต้องทานอาหารอ่อนๆก่อนนะนะ ยังครับยังไม่ได้ไม่ได้เปิดร้านครับ เป็นแบบว่าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าวมาเลยทางนี้ ทางนี้ลูก
ยังยังไม่ได้ขายครับ
มานี้มาทางนี้มา ทางนี้
เดี๋ยวทำไมทำขนม วันนี้ทำขนมครับ
มาเร็วมาทางนี้ลูก
ทำวานิลาชูครีมตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว พี่นาวไปล้างจานอยู่หลังบ้านครับ น้องนาวก็อยู่เมื่อกี้น้องนาวอยู่ในไลฟ์ตั้งนานเพิ่งเดินออกไปเมื่อกี้นี่เองฮะ มีแพลนจะขายตอนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้ทราบครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ น้องนาว ก็ทำขนมด้วยกันนี่ครับทำเสร็จแล้วน้องออกไป ล้างจานข้างหลังบ้าน ผมปวดหลังก็เลยแบบว่า ช่วยได้บ้างนิดๆหน่อยๆ ช่วยได้บ้างนิดๆหน่อยๆ พี่แนวเรียนเรียนจบแล้วใช่ครับ กี่ชั่วโมงชิมได้ครับ ผมไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้แช่อยู่ในตู้เย็น ทำเค้กทุเรียนให้ดูหน่อยเออผมมีคำถาม ผมมีคำถามว่าเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยครับเราทำขนมในไลฟ์สดเนี่ยเรา จะโดนปิดกั้นการมองเห็นไหมครับ ปวดหลังอยู่ใช่ครับผมปวดหลังอยู่ ไม่น่าโดนโอเค เมื่อวานเราก็ทำแบบนี้เราก็ไลฟ์สดตอนเราทำขนม แล้วสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่า TikTok บอกว่าเอ่อ ละเมิดกฎชุมชนอะไรไม่รู้อะ ก็โดนปิดกั้น ถ้าไม่เห็นพกมีดมันคือบางอย่างมันคล้ายอ่ะบางอย่างมันคล้ายแต่มันไม่ใช่เป็นแบบใบพายเอาไว้ปาดอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อ๋อเห็นคนทำกับข้าวได้อ๋อครับ อยากดูวิธีทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว ใช่ฮะ ทำเสร็จแล้วจ้า อาจเพราะไม่มองหน้าจออ๋อก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้
ไม่หรอกนะ หลังทำงานทำงาน
เขาให้มองหน้าจออ๋อครับผมก็เราทำขนมเราก็คงมองหน้าจอไม่ได้ตลอด ไม่มีครับไม่มีหน้าร้านยังไม่ได้ทำขาย แต่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำขาย มาแล้วเชฟ มีแต่คนถามถึงเธอไม่มีใครอยากคุยกับฉันเลย
เหรอ
เออ
ไม่ได้เช็ดโต๊ะเลยเช็ดโต๊ะ
อ่ะ มาเดี๋ยวเช็ดเองมานั่งนี่มา
เข้าไปอยู่ในกล้องแล้วไม่ต้องออกมา เท่าไหร่แล้วกี่พันคนแล้ว
ก็เขา เขาอยากคุยกับเธอ
กี่พันคนแล้ว
หนึ่งหมื่นแปดพัน
เอาดี
ไม่จริงหนึ่งพันแปดร้อย
แล้วเมื่อกี้ ทำไมมันลดหวบล่ะ
ก็เธอหายไปไงคนมาดูเธอไง เธอเป็นตัวนำโชคไงมาเร็ว มานั่งหน้ากล้องแล้ว
ไม่เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวหมดคืนเดี๋ยวหมดคืน
มาเดี๋ยวเช็ดเอง
เดี๋ยวเขาจะเตรียมของจดสูตรก่อน เตรียมตังค่าขนมให้พี่ปา
เขาถามว่าเมื่อไหร่จะกินได้
น่าจะ สองถึงสามชั่วโมง
สองถึงสามชั่วโมง
แต่ว่า ใช่แต่ว่ากินเลยก็ได้
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้ไส้มันแข็งเหรอ
ใช่ค่ะให้แป้งกับไส้มัน
มัน
กลืนเป็นอันเดียวกันอันหนึ่งอันเดียวกัน
อ๋อ เพื่อให้แป้งกับไส้มันคือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราต้องรอ สองถึงสามชั่วโมงนะครับทุกคน
แต่ไม่เป็นไรกินเลยก็ได้ ไม่สีถ้าทำกินเอง
ไม่เอาจะรอ ให้มันอร่อยที่สุด
มันมีตั้งเยอะ
กำลังเรียนทำขนมเหมือนกัน
มันมีตั้งเยอะก็ลองกินก่อนตอนที่แบบชั่วโมงเท่านี้ได้อีกสองสามชั่วโมงให้มากินใหม่ความแตกต่างจะได้รู้ว่าเออมันยังไงเหลา
หยิบน้ำให้หน่อย